ถือเป็นหนึ่งคู่รักที่ความหวานไม่แผ่วเลยจริงๆค่ะสำหรับนักแสดงสาวใหม่ดาวิกา กับหวานใจหนุ่มเต๋อฉันทวิชช์ที่ถึงแม้ไม่ค่อยเสิร์ฟโมเมนต์หวานออกมาอวดแฟนๆเท่าไหร่ แต่ก็ไม่เคยพลาดโมเมนต์หวานทุกเทศกาลและวันสำคัญของกันและกัน และสุดเรียกว่ามดเต็มไอจีเมื่อวันคล้ายวันเกิดของสาวใหม่ดาวิกา ทางด้านหวานใจอย่างหนุ่มเต๋อก็ไม่พลาดออกมาโชว์กลิ่นความหวาน โดยโพสต์ภาพคู่พร้อมแคปชั่นว่า ขอให้หนูมีความสุข มีชีวิตที่เป็นไปอย่างที่ต้องการ มีความสุขสมหวังในทุกๆเรื่องเลยนะคะ ดุงจะคอยเป็นกำลังใจอยู่ข้างๆหนูตลอดไปนะคะ ดีใจที่โลกใบนี้ มีหนูเป็นความสดใสให้กับทุกคน สุขสันต์วันเกิดนะคะที่รัก รักหนูที่สุดในโลก ท่ามกลางชาวเน็ตนะคะก็เข้ามาคอมเมนต์อวยพรวันเกิด ให้สาวใหม่กันเต็มโลกออนไลน์เลยทีเดียวค่ะ